สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกันนะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้นะครับเริ่มงานนะครับเป็นทางการนะครับ เมื่อวานก็ได้นิดหน่อยนะครับ จุดตรงนี้นะครับเราจะทำการขุดบ่อแรกนะครับบ่อ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ เพื่อที่จะ เก็บกักน้ำนะครับ ก็เป็นขุดเป็นบ่อธรรมดานะครับ ไม่ได้มีรูปแบบอะไรนะครับ เจ้าของท่าน อยากได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ แต่เราไม่ได้ทำสี่เหลี่ยมนะครับ เรา ทำเป็น ไม่ให้มีมีเหลี่ยมนะครับ คือตรงเหลี่ยมเราจะก็จะ ทำเป็น มีมุมนะครับ ไม่มีมุมนะครับ ก็จะทำโค้งๆนะครับ เพื่อที่จะดูไปมันจะ นั่นกว่าการขุดสี่เหลี่ยมนิดหน่อยนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับสำหรับ ผลงานของเรานะครับ วันนี้นะครับได้ทำการขุด เป็นวัน ที่สองนะครับ ที่สองเมื่อวานก็ ทำการวัดแล้วก็ลอกหน้าดินนะครับ จุด ตรงนี้นะครับเป็น ที่ สูงนะครับ แล้วก็พื้นที่เป็นพื้นที่ หน้าแคบนะครับ จากการวัดเมื่อวานนะครับ อยู่ที่ ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ แล้วก็ยาวประมาณ สามร้อยกว่าเมตรนะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านตาอำนะครับ ตำบลเฉนียงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับ บ้านตาอำ นะครับ พื้นที่โดยรวมนะครับแปดไร่นะครับ ความยาวนะครับ สามร้อยน่าจะสามร้อยกว่าเมตรได้นะครับ ความยาวเพราะว่า พื้นที่หน้า หน้าแคบนะครับ ในการออกแบบนะครับก็ เป็นพื้นที่นะครับขั้นบันไดนะครับ การขุดก็จะ เป็นการขุดล็อกน้ำไว้นะครับทำที่ ปลูกต้นไม้นะครับ มี โคกมีหนองมีนานะครับสามสเต็ปเหมือนที่ ที่เราขุดมานะครับ แต่ก็ไม่ได้เน้นนาไว้เยอะเท่าไหร่นะครับไว้ประมาณ หนึ่งไร่กว่านะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับก็จะให้ ชมไปเรื่อยๆนะครับผมจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ให้ชมผลงานของเรานะครับ ก็จะ ลักษณะการขุดก็จะ ขุดเป็นตะพักนะครับเป็น สองสามชั้นนะครับเพราะว่า บ่อลูกนี้นะครับ เจ้าของท่าน ได้ ขอแค่ลูกเดียวนะครับไว้ให้ ลูกนะครับ เล่นน้ำนะครับก็เลย ต้องทำตะพักเยอะๆนะครับแล้วก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับลึกก็ประมาณสามเมตรโดยรวมนะครับ แล้วก็ไว้เลี้ยงปลาด้วยนะครับก็โอเคนะครับ ก็ติดตามชมต่อไปขอขอบคุณสวัสดีครับ